ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับมื้อนี้สดๆเลยเด้อครับ นี่กุ้งเต้นนี่ครับ ไปยกยอมาครับ นี่แหละ สดๆเลย เฮาสิมายำนะครับ ทำกุ้งเต้น เครื่องเฮานะครับ เดี๋ยวเฮาสิมายำ มาครับ มายำกันเลยครับ นี่ก็แกงผักหวานนะครับ แกงผักหวาน เห็ดฟางนะครับ ส่วนนี้ก็หอยขมนะครับ เฮาที่เฮาไปงมมามื้อนี้ครับ ส่วนนี้ก็ปลายกยอติดกับกุ้งมานะครับ มีปูมีปลาน้อย ไป มา นี่แหละครับ อาหารบ้านๆเฮา ข้าวคั่วคือเก่า หายำกุ้งครับ ครับ เทน้ำออกแล้วเฮาว่าสิมายำได้พี่น้องบัดนี้ ก่อนอื่นก็นี่ครับ ข้าวคั่วเฮาใส่ลงไป อุ้ย โอ้ เต้นแล้ว ผักใส่ทีหลังครับ พริก บาดนี้ใส่ลงไป โอ้ย ระวังเด้อ พอได้กินครับ แซ่บๆ ผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าเฮา มันสิเต้นในบาดนี่ ยั่วยะยั่วยะเด้อ ใส่ลงไปครับ ง่ายๆ เมนูบ้านๆเฮา หามาสดๆ เอาเลยอะพี่น้องเอ้ย บักนาวบีบลงไป ลงไป ลงไป แซ่บๆครับ บ้านๆเฮา น้ำลายแตก กินบักนาว น้ำปลาครับ ใส่ลงไป จางเค็มเดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมทีหลังครับ โอ้ กินไหม ใส่มีหยังก็ใส่ ใส่ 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 ใส่ได้ก็ซิมเบิ่ง เรียบร้อยครับ หอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย ใส่จานมานี่ เตรียมออกซะเนาะ ไปครับ ไปอยู่ไปกินนำกันเด้อพี่น้อง หาไปกินครับ เต้นออกแล้วพู้น ปิดไว้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวครับ มันเต้น ตำเอียว ตำเอียว พุ้นไปแล้ว พุ้น พี่น้องเอ้ย สดๆครับ คักคักคัก มันเต้นไหมพี่น้อง ตัวได้เต้นกินก่อน เต้นออกไปแล้ว ถ้าแกงผักหวานครับ นะพี่น้อง มา กินข้าวยามแลงนำกันครับบัดนี้ มา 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 ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่พี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ ครับ ตุ้ยเบิ่ง กุ้ง ปิดไว้ แถมโดดนี้เบิด นะ น้องมา เด้อพี่น้องเอ้ย ครับ มา ข้าวยามแลง ตุ้ยครับ ตุ้ย ดูพี่น้องเอ้ย ดูน้ำผักหวาน มดแดงบ่ทันมีไข่ครับ ใส่แต่แม่มันจักหน่อยครับ ไข่ผาด เห็ดฟาง ยังเป็นไข่ผาดอยู่ครับ อันนี้ก็สิเป็นไส้กรอกหมู แกงเฮา ม่วนม่วน โอ้ย หลายใหญ่ห้าง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมา แซ่บหลายพี่น้องนะ นะครับ ครับ อาหารบ้านๆ เฮา อยู่ง่ายกินง่าย โอ้ แซ่บลืมเลย หมดเลย ยอดกะเดาลวกอ่อนๆ คำใหญ่ๆ ถ้าบ่ปิดไว้ก็ โอ้ เต้นดอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย แกงผักหวาน อ่อน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับเด้อ อาหารบ้านๆ เฮาก็จั่งซี้แหละ อยู่ง่ายกินง่าย ครับ กับสาวเหนือ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงครับ